ครับสวัสดีครับผมเบนซ์ไทยเอเวอเรสต์สาขาจังหวัดพังงานะครับผมวันนี้ก็มาลงรักษาหน้ายางตายนะฮะ เอ่อต้นนี้มันหน้าตายมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวผมเริ่มทำการรักษานะเปิดปากแผลได้เลยนะครับสามสามมีดเปิดสามมีด
อ๋อ เริ่มมีหน่อยหนึ่ง
แค่ซึมๆไม่ไหล
นั่นนะ
อีกสักนิด
โอเค
บางทีก็แห้งเลย
สังเกตได้นะครับว่ามันจะแห้งเลยมันจะยังไม่มีน้ำยางเลย เดี๋ยวผมเริ่มทำการรักษานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำโมทูนะครับผม วิธีการผสมก็ สองร้อยถึงห้าร้อยซีซีต่อน้ำสิบหกลิตรนะฮะก็คือถังหนึ่งตัวนี้สามารถฉีดได้เลยนะครับฉีดหน้าปากแผลได้เลยแล้วปล่อยลงมาล่าง ฉีดรากลำต้นราก เดี๋ยวมาต้นนี้ต้นหนึ่งครับตัวนี้หน้ายางจะแข็งมากแล้วก็น้ำยางจะไม่ซึมออกมาเลย อ่าเดี๋ยวผมเริ่มทำการรักษานะครับผม ปุ๋ยน้ำโอทูนะครับฉีดหน้าปากแผลได้เลย ลงมาราก ฉีดลำต้นลงมาราก ฉีดลำต้นลงมาราก ก็จะประมาณนี้
โอ้โหน้ำเขียวเลย
น้ำเขียวตัวนี้จะเป็นต้นปกตินะครับเดี๋ยวผมจะฉีดมาให้ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบ ถ้าเป็นต้นปกตินี้ไม่ต้องเปิดหน้ายางนะครับสามารถฉีดปุ๋ยน้ำได้เลย แล้วก็ต้นนี้สักต้นหนึ่ง อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดวันนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามผลอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม ครับสวัสดีครับ